เดี๋ยวค่ะ คุณป้าจะรีบไปไหนคะ คุณป้าไม่อยากได้เงินแล้วเหรอคะ
เออป้า เรื่องเงินอะเดี๋ยวหลังให้เคลียร์นะ วันนี้มีธุระขอตัวก่อน
เดี๋ยวสิ รอรับฟังข้อกล่าวหาก่อนสิ ฝากด้วยค่ะคุณตำรวจ
หมด
ครับ
หยุด ถ้าแกขยับเนี่ย ฉันยิงแกแน่
โอ้ยหยุดแล้วจ้าหยุดแล้ว อย่ายิงเลยนะจ้าโอ้ย
ลุก
เอ้ยจ้าจ้าจ้าโอ้ยของเราสิคะคุณตำรวจ
ไป
โอ้ย
คุณเจนนี่คะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้นะคะ คือฉัน ฉันไปกู้เงินนอกระบบมานะคะ